มาจ้ามาจ้ามื้อนี้มากินเมาะหน่อไม้เด้อ อันนี้น้ำพริกปลาร้า อันนี้ผักต้ม อันนี้คืออีหยังคะอีแม่
แกงอ่อม
แกงอ่อมสีมันก็ซ้ำๆเนี่ยเนาะ อืมไข่ต้ม
ฮัลโหล มื้อนี้สิมาเฮ็ดเค้กช็อกโกแลตให้ชมพู่ในวันเกิดอย่างแรกเทใส่ข้าว
ระวังเดี๋ยวแตก
ค่อยรู้บ่ยากเป็นสูตรของแม่ แม่เจ มือกรทักโบไป เจ้าของวันเกิด
กว่าจะเสร็จได้
เห็นโบได้เค้กเยอะ จริงๆก็อยากจะส่งให้วันเกิดเขาเลยแต่
ทุกคนเมื่อกี้เออเราอยากกินขนมโตเกียวมาก
แล้วก็จะมาขอโทษ
เราก็เลยอยากจะมาขอโทษเจ้าของร้านแบบ เราอะก็ด้วยความอยากกินมากๆก็เลยไม่ได้อ่านป้ายอะไรเลย ก็เลยบอกเขาไปว่าเอออยากได้เป็นชิ้นใหญ่ค่ะ แล้วก็ไส้ข้างในนะคะ เป็นไส้กรอกกับไข่แล้วก็หมู สั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาแบบว่าทำไมลูกพ่อค้าเขาแบบมองหน้าเราแบบแปลกๆอะไรเงี้ยเราก็เลยอ่านหันไปดูป้าย เอ้าเขาเขียนว่าอิสลามจะมาเอาหมูอะไรล่ะเขาต้องเอาไก่
ขอโทษนะคะ
ขอโทษค่ะ
ไม่ได้แกล้งนะคะ
จะเอาอีกสักรอบหรือไงจ๊ะท้องฟ้าวันนี้ตกสองรอบแล้วนะ รวมกันก็สามรอบอะมงคลพอดีสาธุ
โอ้โห มีหูด้วย
ก็คือผู้รอด
นินทาใครอ่ะ พี่เดีย พี่เดียกำลังเมามันอืมอรรถรส
น้องน้องตอนนี้หน่อยตอนนี้หน่อย
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะโบจะพาทุกคนเปิดประตูสู่ญี่ปุ่นไปกับชูเอมูระ Official Store ครั้งแรกใน LazMall ค่ะ แล้วก็จะมา unboxing เจ้ากล่องนี้ด้วยมาแกะเลยดีกว่า ว้าว ข้างในพรีเมียมมาก ๆ เลยค่ะ รายละเอียดตรงนี้ด้วยนะ นี่ดูซิว่าเราได้อะไรนะคะในครั้งนี้ ว้าว นี่มันตัวท็อปตัวปังเลยนะทุกคน นี่ค่ะ ชูเอมูระ Unlimited Foundation รุ่น matte นะคะ ส่วนตัวต่อไปนะคะ ชูเอมูระ Unlimited Glow ค่ะทุกคน บอกเลยนะคะว่าถ้าใครอยากจะได้งานผิวสวยต้องตัวนี้เลยค่ะ Unlimited Foundation นะคะ บางเบาเกลี่ยง่าย รองพื้นหายใจได้ทั้งสองสูตรค่ะ มีทั้งสูตร Glow แล้วก็ Matte นะคะ ไปใช้ช็อปกันได้เลยค่ะ รับของขวัญจุกๆ แน่นๆ ก่อนใครเลยนะคะ ใน Lazada นะคะทุกคน นี่สองตัวนี้นะสองตัวนี้
ดีนะ สวยเลย มาวิดีโอจ้า
โอ้ตรงนี้ก็สวย
เห็นพี่โบไหมของฉัน ติดแล้วติดแล้ว
พี่โบอยู่ไหน
ไม่กัดหรอกเขาไม่กัดให้เขากิน
โอ้โห คุณเห็นอะไรไหมคะ การเคลื่อนไหว movement นั้น นี่ตัวลูกแต่ตัวแม่อยู่ไหนก็ไม่รู้
นี่เขาโตเขาเคยมานะ นี่ทางนี้แล้วลูก
<laughs> โอ้เนี่ยเห็นหัวไหมคะ เห็นหัวไหมคะ เอาเงินเอาทองมาให้เยอะเด้อ คนตัวเงินตัวทอง โอ้ย คุณหมอใจร้ายจังเลยอ่ะ
ถ้าคุณไม่ชอบ
คุณนักบิน คุณนักบิน
ผมไม่ทำแล้วก็ได้นะ
คุณนักบินชอบคนนี้ดีกว่าฮะ คนนี้ enjoy ดี ชอบ
เราก็เริ่มเข้าวันนี้เปิดเปิดเต็มค่ะ วันนี้เปิดเปิดคลินิกนอกเวลาตอนเย็นด้วย
อ๋อ พี่ปุ๋ม หนูจะเอาใบนี้ สีนี้น่ารักมาก นะแม่เนาะ นะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
<laughs>